บันทึกไทยเบฟหน้านี้ คณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ จากข้าวเปลือกกลายเป็นข้าวสาร เครื่องสีข้าวครัวเรือนที่เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่ด้านการเกษตร ที่จะมาช่วยเพิ่มกำลังการผลิตข้าวแบบใหม่ ให้กับชาวเกษตรกรที่ได้รับการสนับสนุนการคิดค้นและพัฒนาจากเครื่องสีข้าวแบบดั้งเดิม โดยมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตร จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มาให้ข้อมูลของเครื่องสีข้าว
เพราะถ้าเราสามารถทำให้เกษตรกรมีเครื่องสีข้าวเองเนี่ย ก็จะเป็นการเพิ่มศักยภาพการพึ่งพาตนเองให้กับเกษตรกรนะครับ ตั้งแต่กระบวนการปลูกนะครับจนถึงกระบวนการแปรรูปเป็นข้าวสารนะเพราะฉะนั้นอันหนึ่งที่เราอยาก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 ทำก็คือว่าเป็นเครื่องสีข้าวครัวเรือนที่ทุกคนอยากมีไว้ประจำใช้ได้เป็นมิตรใช้ง่ายนะครับต้นทุนถูกนะครับและตอบโจทย์ได้
เครื่องสีข้าวเป็นเครื่องจักรกลเกษตรประเภทหนึ่ง ใช้สำหรับการแปรรูปข้าวเปลือกเพื่อบริโภค จัดเป็นเครื่องจักรกลเกษตรหลังการเก็บเกี่ยว โดยในภาพรวมแล้ว ประเทศไทยยังต้องการการวิจัยและพัฒนาเครื่องสีข้าวอีกมาก เพื่อนำไปสู่การพึ่งพาตนเองอย่างครบวงจร
นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังคิดว่าเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับเกษตรกรนะครับ นอกจากเขาสามารถปลูกข้าวอย่างครบวงจร ตั้งแต่การปลูกจนถึงการแปรรูปแล้วเนี่ยเขายังสามารถสร้างโอกาสมีอาชีพได้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาที่ไปว่าน่าจะมีเครื่องสีข้าวที่เกษตรกรเป็นเจ้าของได้
ไทยเบฟร่วมสนับสนุนแนวคิดของคนไทย ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่เพื่อการเกษตร พร้อมทั้งขับเคลื่อนสานพลังประชารัฐ เดินหน้ายกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนฐานราก ให้ยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เป็นโรงพยาบาลและศูนย์วิจัยเฉพาะทางโรคไตแห่งแรกของประเทศไทย